อีกประเด็นหนึ่งครับมาแล้ว นะครับนั่นก็คือในฝั่งของตัวไทย ESGX นะครับเมื่อวานนี้นะครับได้มีการแถลงข่าวร่วมกันนะครับจัดทำโดยทางฝั่งของตลาดทรัพย์ ฝั่งของทางกลต.ฝั่งของทางกระทรวงการคลังแล้วก็ฝั่งของทาง AIMC นะครับอันนี้ก็ ดูได้จากเว็บนะครับผมอธิบายคร่าวๆนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ3 step เช็คข้อมูลการถือครอง LTF จากทุกบลจ.ได้ในที่เดียวเริ่มให้บริการวันศุกร์นี้2พฤษภาคม นะครับซึ่ง นี่นะครับทุกคน นะครับซึ่งทาง เมื่อวานนี้ก็ได้มีการแถลงนะครับว่าทุกท่านเนี่ยสามารถเรียกบริการดูข้อมูลได้ที่เว็บ set.or.th นะครับเดี๋ยวผมลองเข้าไปพร้อมๆกัน นี่เปิดให้ทุกคนดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับนะครับนี่ผมไปหาตัวเลขมานะครับ เขาบอกว่าปัจจุบันตอนนี้ LTF เนี่ยนะครับมันมีเม็ดเงินค้างอยู่นะครับ 1.5 แสนล้านบาท นะครับซึ่ง <coughs> มันใช้คำว่า มันเป็นการคาดการณ์นะนี่คาดการณ์นะว่า คนที่ถือ LTF อยู่ณวันนี้ นะครับจะมีจำนวนอยู่รวมๆประมาณ 400,000 ราย นะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันดูน้อยจังนะครับก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า ประชากรบ้านเราเนี่ย 60-70 ล้านคนเนี่ยนะครับอยู่ในฐานภาษีเนี่ยประมาณ10ล้านนะครับเสียภาษีประมาณ 1-4 ล้านนะครับแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าอย่างบางคนที่เสียภาษีอยู่ในกรอบล่างบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้นิยม LTF ก็อาจจะเป็นการหักภาษีสำหรับกลุ่มคนที่เป็น bracket ขึ้นมานิดหน่อยนะครับซึ่งบางคนอาจจะขายไปแล้วด้วยบางคนอาจจะยังไม่ได้ขายแต่ก็มีการ เหมือนกับเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขออกมานะว่าจะมีประชากรอยู่ประมาณ 400,000 รายเนี่ยที่ถือเม็ดเงินตรงนี้รวมๆกันอยู่ประมาณ 1.5 แสนล้านบาทนะครับ ซึ่งนะครับเขาก็แนะนำนะครับว่าถ้าใครสนใจนะครับก็ลองกดมาที่เว็บนี้นะครับ set.or.th นะครับเพราะว่าจริงๆตอนนี้ผมมองว่าวันที่2พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับแล้วก็13พฤษภาคมแล้วก็30มิถุนายนเนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดตารางให้ดูเนี่ย ผมว่าการโอนหรือการไม่โอนเนี่ยนะครับผมมองว่าส่วนแรกเลยนะคือมันเข้าถึงข้อมูลได้หรือเปล่า คือหมายถึงว่าจำนวนประชากร 400,000 รายตรงนี้ นะครับเขารู้หรือเปล่าว่ามันมีโครงการนี้เขารู้หรือเปล่าว่าเขาต้องทำอะไรนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมถือโอกาสอธิบาย part นี้ใน breaking news ละกันเพราะว่าก็ถ้าสมมุติว่าคุณมั่นใจและคุณตัดสินใจด้วยตัวคุณเองว่าคุณโอนเยอะนะครับก็อาจจะทำให้เป็นการลดแรง redeem แต่นี่คือสุดแล้วแต่การตัดสินใจคือขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองเลยนะ นะครับแต่ว่าเนี่ยครับจะเริ่มบริการ2พฤษภาตอนนี้คือเว็บนี้นะแต่ว่าเขายังไม่ได้เริ่มบริการนะเขาจะเริ่มบริการ2พฤษภานะครับแต่ว่าเข้าไปที่เว็บนี้เลยนะครับ set.or.th นะครับแล้วก็ /LTF นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นเพจนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่า อธิบายต่อแล้วกันก็คือคุณสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งก่อนคุณก็สามารถเช็คนะครับว่า เรียกบริการดูข้อมูล LTF นะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย member ของตัวเซ็ตนะครับหากยังไม่ได้เป็นก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลยนะครับก็จะมี QR code นะครับแล้วก็สมัครได้นะครับ2ยืนยันตัวตนนะครับไทย ID นะครับแล้วก็ สแกน QR code นะครับแล้วก็เปิดสามารถดูข้อมูลการถือครองของ LTF ได้นะครับว่าเฮ้ย คุณเนี่ยมีการถือครองอยู่เท่าไหร่เพราะบางคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่ได้มีแอปพลิเคชันของ asset management นั้นๆอันนี้ก็เป็นเว็บกลางของตัว set.or.th นะครับส่วนถัดมาครับอันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์ของทางกลต.นะครับได้มีการอธิบายให้กับทุกคนเห็นนะครับซึ่งวันนี้ผมขออนุญาตแชร์ให้กับทุกคนดูนิดนึงแล้วกันนะครับ นะครับ นั่นก็คือมันมี2มุมนะครับทุกคนมันมี2มุมนะครับมุมแรกก็คือ เม็ดเงินใหม่ นะครับ IPO ในการซื้อหน่วยเงินไทย ESGX นะครับเพื่อหักภาษีนะครับ 300,000 บาท นะเพื่อหักภาษี 300,000 เนี่ยนะครับทุกคนสามารถเริ่มซื้อจากวันที่2พฤษภาคมนี้จนถึง30มิถุนายนนี้ได้เลย นะครับซื้อวันที่2พฤษภาคมถึง30มิถุนายนนะครับส่วนอันนี้คือประเด็นแรกก่อนนะในการหักภาษีนะครับสมมุติใครที่สนใจในการหักภาษีนะส่วนเรื่องที่2นะครับนั่นก็คือ13พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป นะครับจะมีการเปิดให้เริ่มสับเปลี่ยนหน่วย LTF เป็นไทย ESGX นะครับซึ่งตรงนี้อธิบายดีๆก่อนนะครับว่าถ้าคุณกดปุ๊บ เม็ดเงิน LTF ที่คุณคงค้างไว้เนี่ยจะถูกโอนมาอยู่ในไทย ESGX นะครับแต่คุณต้องบอกก่อนนะว่าคุณอาจจะขาย คุณจะไม่สามารถจะ redeem ได้ภายใน5ปีแต่ระหว่างทางเนี่ยคุณจะสามารถหักภาษีได้ทั้งหมด 500,000 นะครับในปี 2568 จะหักได้ 300,000 นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลืออีก4ปีจะหักได้ 50,000 ก็จะรวมกันเป็น 200,000 บวกกับ 300,000 เป็น 500,000 นะครับอันนี้ก็ เป็นอีก1ก้อนเม็ดเงินนะครับก็จะเป็น 300,000 ในปีนี้ก่อนแล้ว 200,000 เนี่ยจะทยอยนะครับ ส่วน กองอันนี้ก็จะสามารถไปสับเปลี่ยนได้จนถึง30มิถุนายนเพราะฉะนั้นการซื้อกองไทย CX กองใหม่2พฤษภาถึง30มิถุนา ส่วนคนที่ มีอยู่นะครับที่ตอนนี้คาดการณ์ไว้อยู่มีประมาณ 400,000 คนเนี่ย นะครับเม็ดเงิน 1.5 แสนล้านบาทเนี่ย นะครับก็โอนไม่โอนสุดแล้วแต่ นะครับว่า13พฤษภาถึง30มิถุนาคุณจะโอนไหมอันนี้คือผมก็ไม่ได้สามารถจะ แบบหมายถึงว่าแนะนำหรือว่าไปกดแทนคุณได้ นะครับแต่ว่าอธิบายภาพคร่าวๆประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวในประเด็นนี้เนี่ยนะวันนี้ผมพูดเรื่องนี้ในฝั่งของการวิเคราะห์ในฝั่งของการอัปเดตข่าวนะ ส่วนมันจะส่งผลยังไงต่อ Set Index แล้วหน้าหุ้นตัวไหนบางคนจะบอกว่าเฮ้ยคุณบอมครับตอนที่เราเคยซื้อ LTF ในปี 17 18 19 เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีไทย ESGX นะครับตอนนั้นเนี่ย benchmark มันเลาะบน Set TRI แต่ตอนนี้มันโอนกองมาเนี่ย คำถามเลยคือแล้วไอ้หุ้นที่มันไม่มี ESG เนี่ยมันจะถูก ผู้จัดการกองใหม่ขายไหม แล้วมันจะต้องเพิ่มสัดส่วนหุ้นตัวไหน แล้วมันจะลดแรง redeem ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ใน Monthly Strategy ที่เราจะออกในวันที่2พฤษภาคมหรือวันศุกร์นี้กันเพราะมันจะเป็นการเริ่มขาย นะแต่วันนี้ผมขอพูดอัปเดตให้ฟังในฝั่งของอัปเดตข่าวก่อน นะส่วนรายละเอียดเนี่ยมันอธิบายลึกเลยครับมันเกือบๆ20นาที นะครับซึ่งเดี๋ยววันที่2พฤษภาคมเนี่ยวันแรกของการขาย นะครับผมจะอัปเดตให้กับทุกคนฟังกันใครสนใจไปติดตามกันได้นะครับอาจจะเป็น long weekend นิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำคลิปอธิบายแล้วก็ตัดไปอยู่ใน weekend ให้กับทุกคนได้ นะแต่ว่าวันนี้อธิบายข่าว2นี้ให้ฟังก่อนแต่โดยสรุปเลยนะครับกล่าวโดยสรุปเลยนะครับผมมองเป็นบวกอ่อนๆนะ คือการโอนเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเพิ่มเม็ดเงินใหม่เข้าไปแต่มันจะเป็นการช่วยลดแรง redeem ซึ่ง assumption ของแต่ละคนมันแตกต่างกันไปแน่นอนเช่นบางคนบอกว่าโอน 25% โอน 50% หรือโอน 100% นะครับทริคการคำนวณง่ายๆสมมุติว่าโอน 50% คือตอนนี้มีอยู่ 150,000 เท่ากับว่าเม็ดเงิน 75,000 จะถูก freeze ไว้อีก5ปี ถ้าโอน 25% นะครับก็คิดเป็น เม็ดเงินบริมาณ 30,000 กว่าล้าน นะครับก็จะถูก freeze ไว้แต่ถ้าโอนหมด 150,000 ก็จะไม่มีแรงขาย นะครับเพราะปีนี้ year to date เราขายไปแล้ว 38,000 ล้านบาทและเป็นที่มาที่มันก็เป็นการกดดันดัชนีมาบางส่วนนะครับขายมาแล้ว 38,000 เหลืออีก 150,000 ไอ้ 150,000 เนี่ยมันจะถูก freeze ไว้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย30 มิถุนายนเราจะรู้กัน นะครับซึ่งในขณะเดียวกันไอ้เม็ดเงินใหม่ ESGX อันนี้ก็มานั่งดูแล้วว่าจะ 5,000 ล้านจะหมื่นล้านจะ 15,000 หรือจะ 20,000 ล้านหรือตามเป็นไปตามที่ AIMC เขาคาดการไว้นะครับอันนี้ก็ มันยังตอบไม่ได้เนาะนะครับบางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันเหลือแค่5ปีนะจาก10ปีบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเม็ดเงินมันเพิ่มขึ้นมาจากแสน 2 แสนเป็น 3 แสนนะแต่บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยสถานการณ์แบบนี้คนมันจะเอาเงินมาจากไหนเพราะสถานการณ์แบบนี้ มันดูหายากเนาะและปกติคนจะซื้อก็ไปซื้อช่วงปลายปีเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับมันมี2มุมเราเลยยังไม่ได้สามารถตอบได้ฟันธงและชัดเจนได้ว่ามันจะช่วยมากน้อยแค่ไหน นะครับแต่เดี๋ยวพยายามจะอธิบายให้ฟังกันนะครับในวันที่2พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปวันขายเลยเดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้ดูกันนะครับว่า จะโอนไม่โอนจะขายไม่ขายแล้วมันจะส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนหุ้นตัวไหนจะได้ประโยชน์นะครับเรากำลังทำอยู่นะขอเวลาอีกวัน2วัน นะครับ